สวัสดีครับ นี่มื้อนี้
คือเอาไปไม่ไพ่ออกว่ะ
ปลาปลาขอนครับกลางขอนกลางหน้า กะเกี่ยวเขาออกเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่มันน้ำน้ำมันยังมีอยู่ครับนี่มันเป็นปลาขอน
อยากจะไปฮือ
ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเฮ้อ
คือไม่ไพ่
ก็เดี๋ยวสิ บ้านแหเอาครับ เอาแหกับของมาแล้ว วานปลาขอนจังหน่อยปฏิสาครับพี่เหี่ยวภาษาคือสิบ่ไหวเนาะ อืมปลาหน่อย บ่อนดีดีครับนี่ปุ๊กปักปุ๊กปักเลย เอาใหม่ลงใหม่เนาะโอ้จักแม่นไผละมา มื้อเช้ามาเบิ่ง ไอ้เหี่ยวมาเบิ่งว่ามีคนมาหื้อใหม่ออกว่าซั่นโอ้เจ้าของนาอุตส่าห์โป๊ะไว้ครับ มามาหวานกันเลยที่นี่ นี่เสี้ยนเสี้ยนเหี่ยวขึ้นแหแล้ว
โอ้ยอันนี้ไม่ ค่า
อ๋อของอยู่บ่
ค่า ของ พ่อ
เดี๋ยวเฮาหวานไอ้บวกน้อยๆนี่ก่อนเนาะหวานบวกน้อยๆนี่ก่อนจังไล่ไปยาวๆ
โอ้ยว่าแหงบ่แตก้เบิดคาเลย
โอ ย ถือปลาแล้วบ่ นี่ ปลาขน้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยปลาน้ำขอนน้ำแห้งก็จังสีน้อยเหี่ยวเนาะ
เออ
หนึ่งโต เดี๋ยว พอได้ต้มอยู่ดอก ไอ้เหี่ยวโดนอีกแล้ว
โอ้ยหยุดนี่หลุดมือ
เว้ย หวานไปแล้วเนาะเดี๋ยวให้ไอ้เหี่ยวหุ้มงุ่มเบิง ไอ้เหี่ยวหวานบ่แตกผมเลยหวานครับเมื่อกี้ ทุนบ่
มีแต่ปลาเข็งปลาส่วนใส่ปลาคอ เบ็ดเอาไว้ใส่เบ็ด งับเพื่อน
ไอ้เหี่ยวว่าซุนปลาแล้วไปยังไอ้เหี่ยว
ปลาดุก
โอ้ปลาดุกหน่อยครับ
ปลาดุกหน่อย
ปลาดุกหน่อย เก็บสะสมไปเรื่อยๆเนาะไอ้เหี่ยวเนาะ น้ำมันก็กวางเติบวาสิสากับบ่ไหว ก็เลย หวานแหงุ่มเอาก่อนครับเดี๋ยวน้ำค่อนๆก็จังจะมาสาอีกทีหนึ่ง คือกี่แล้วบ่นี่ปลาคอน้อย
ปลาคอหน่อยตัวดำมี
กำลัง
กำลังพอบ
ต้มกำลังป่นเนาะ
กำลังแสบ
งุ่มไป เมื่อกี้ก็จับแหลากมาเลย สองคนลากมา โอ้ยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย ก็ตอนลากก็เลยบ่เห็น เห็นแต่ตอนงุ่มใส่ของเนาะไอ้เหี่ยว
อ่า
โอ้ไอเหี่ยวไปงุมมาแต่ไกลเลย ปลายัง
ปะคอ
ขอน้อย
ตอนที่โป้มือ
บ่เห็นมันเอาใส่ของแล้วมันหลอดออกได้บ่เหี้ย
บ่รอดดอก บ่ดอก
ตัวตัวหน่อยก็ <laughs> ของหลอดบ่
บ่บ่ขาดดอกมันบ่รอดดอกซ้ำ
สะสมแต้มไปเรื่อยๆเนาะ
เออครับ
นี่แหละครับบรรยากาศ โอ้ยเกี่ยวเข่าออกแล้วเนาะ ตรงนี้ก็บ่มีเขา โอ้ยก็ได้งุ่มเสร็จแล้วครับ ก็ พอได้อยู่มั่งผลงาน เดี๋ยวจะไปเทออกให้เบิ่ง น้ำน้ำมันยังกวางอยู่ เดี๋ยวน้ำน้ำลงใหม่ๆอีกเดี๋ยวที่พามามาเอาใหม่ ให้น้ำขอนจักหน่อยหนึ่งก่อน ไปเหี่ยวไปล่อเทิงเลยเทิงถนนเลยว่าหนาวหนาวว่าซั่น อู้ยมา ไปงุ่มมาเสร็จเรียบร้อย เอาเดี๋ยวจะเทเทออกให้เบิ่งกันเนาะ เอา จะได้ได้พ่อตุ่มบ่เนาะให้เหี่ยวแต่ก็พ่อเติบอยู่เด้ อือ ปลาคอหน่อยเนาะครับ ปลาคอนก็ แบบนี้แหละ เอาเจ้าขาดเอาปลาเค็งออกนะ เค็งไอ้ว่าจะเอาไว้ใส่เบ็ด
แม่ใส่เลยเนี่ย
นี่ มันมันอยู่ครับ เดี๋ยวพี่เหี่ยวขาดเอาปลาเค็งออกไว้ เคยลูกปลาเค็งนี่ที่เอาไปใส่เบ็ด
ใส่เบ็ด เป็นลูกเนาะ
โอ้ยปลาคอนก็เหลือหลายตัวอยู่ครับรุ่นนี้ คอหน่อยเหลือหลายอยู่ก็เอาใหม่ลงไว้คือเก่าละ มัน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 
เดี๋ยวอื่นไปบ้าน โอ้ย
เข็งน้อยปลาข้อหน่อย กะสิขอจบคลิปแค่นี้เนาะครับพี่น้องครับ ก็สิขอล้างโตล้างหยังกันจังหน่อยก่อนเปื่อนมีแต่ขี้ตมเลย ก็ขอขอบคุณหลายๆที่รับชมมือเก่าแล้วครับผมสวัสดีครับ